สวัสดีจ้า
Aspettate un attimo.
วันนี้สาวเลยมาเที่ยวทะเลสาบจ้าสิ
Vado a prenotare un attimo là, dico per le 12:30 là.
โอเค สิได้บรรยากาศให้เบิ่งเด้อ เสียงคนลือทุกแรง อากาศร้อนมากเลยจ้ะมื้อนี้ ดูนะ มื้อนี้วันแม่จ้ะ มื้อนี้หนุ่มๆ เพิ่นก็เลยพาแม่มากินข้าวทะเลสาบ สาวเลยก็เลยเก็บบรรยากาศทะเลสาบมาให้เบิ่ง งามบ่จ้า คนหลายคัก มันนกเป็ดน้ำ นี่คือนกเป็ดน้ำนะคะ สวยมาก นี่ได้ช็อตเด็ดด้วย สุดยอดเลย เพิ่นลงไปเอาแหน เอาสาหร่ายมากินจ้ะ บรรยากาศดีดี แล้วก็เป็ดแมนดาริน สวยปะจ้า ตรงนั้นก็เป็นอีกฝั่งนั้นเป็นเมืองเบรเชีย ฝั่งทางนี้เป็นเมืองแบร์กาโมจ้ะ ฝั่งสาวเลยยืนอยู่นี่เป็นเมืองแบร์กาโม ฝั่งพู้นเป็นเมืองเบรเชีย สวยปะจ้ะ ลูกชาย งามบ่จ้า คลิปนี้ไว้ก็นี้กันเด้อจ้า เดี๋ยวสาวเลยจะย่างไปกินข้าวร้านอาหาร แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากอีกเนาะจ้าเนาะ ฟังเสียงนก ปิ๊บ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 
Non c'è neanche un posto fino alle 2.
Ma siamo da qualche parte qua, sì.